ก็อยากจะเมาให้ลืมเธอ ลืมความรักที่แสนห่วย ความรักควายควายเอาแต่ลืมมันเลยไป ไม่เอาอีกแล้วกับความรักของตายก็ไม่ได้อยากเป็นควาย เพราะกูเจ็บแล้วกูจำ
และคำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือ เพลงปังชีวิตเปลี่ยน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขห้าครับ เอาล่ะคุณโอ๊ตคุณติ๊กตอกเห็นหน้าปรัชนีท่านนี้ครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบ สามสิบปีครับ
สามสิบปีครับคำตอบแรกของคุณ สายสืบครับ
ถ้าถ้าดูแบบเปรียบกับบริตอะมีความใกล้ๆกันอายุใกล้ๆกันอะ
แอลอาจจะน้อยลงมาได้อีกนิดนึงไหม
อืมน้อยนะดิ
ยี่สิบแปดค่ะ
แอร์บอกยี่สิบแปดครับ
อืมอ่ะเราขอยี่สิบเก้าแล้วกันครับ
คุณเอกกี้ยี่สิบเก้า
สามเอ็ดครับ
หมอฤทธิ์บอกสามสิบเอ็ด
อุ้ยใกล้กันหมดเลย
คุณติ๊กตอกคุณโอ๊ตครับคุณยังเหลือตัวช่วยอยู่สองตัวช่วยคือเพลงกับคนดัง จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
เพลงค่ะ
ใช้เพลงครับ
เลือกเพลงเอาละมาฟังเพลงนี้กันเลยครับ
อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญ ไปกว่า แค่รักกัน
ก่อนเราหรือว่า
อีกหน่อยซึ่งคงไม่นาน ถึงวันนั้น
ก่อนเราแสดงแสดงว่าอายุเยอะ
แล้วเธอจะเข้าใจ
ตอบ
ที่ฉันต้องบอกเธอ
เดี๋ยวลองดูว่า บอกว่า
เพลงอีกหน่อยเธอคงเข้าใจของคุณธเนศวรากุลนุเคราะห์นะครับเพลงนี้ถูกเผยแพร่มาในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
สามสิบ
เพราะว่าสามสิบไปเลย
สามสิบป่ะ ไม่เปลี่ยน
เพราะว่าสามสิบไปเลย
ไม่เปลี่ยน
เออเพราะว่าสามสิบไปเลย
ไม่เปลี่ยน
นี่แหละ ใช่
ไม่เปลี่ยน
เนี่ยพอละนี่แหละเขาพูดแบบปุ๊บปั๊บเลยนะ
ใช่ ใช่
หมดเวลาไปแล้ว เออเห็นคุณจับมือกันไปจับมือกันมานี่คือ
บอกว่า
คือพยายามไม่ให้กดหรืออะไร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อจับมือไว้ไม่ให้กด
เดี๋ยวเผลอกด เดี๋ยวเผลอลั่น
อ๋อเดี๋ยวเผลอไปกด
ใช่ค่ะ
ยืนยันคำตอบเดิมสามสิบปี
ค่ะ
ครับ
งั้นมาลุ้นกัน ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดโดนหักปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปรัชนีหมายเลขห้าคุณอายุสามสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ชื่อโกมินโพงามครับ ชื่อเล่นเอ่อมินเฉาก๊วยครับผม
คุณมินเฉาก๊วย
ครับผม
คุณมินอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปด ปีครับ
ยี่สิบแปดปีอ่าแอร์นี่ตอบตรงเป๊ะเลยยี่สิบแปดปีคุณมินเฉาก๊วย
ครับผม
เอออะไรคือเพลงปังชีวิตเปลี่ยน
ใช่ครับ คือเพลง
อ่ะ
เพลงรักควายควายนี่แหละครับ
เพลงชื่อรักควายควาย
ครับผม
โอ้โหเพลงนี้ปังขึ้นมาชีวิตคุณเปลี่ยนเลย
ครับ
ยอดวิวที่เขามาดูกันเท่าไหร่ละ
ยอดวิวก็ตอนนี้อยู่ สองร้อยห้าสิบ กว่าล้านวิวครับ
สองร้อยห้าสิบกว่าล้านวิวแล้วตอนนี้
ครับผม
ชีวิตเราเปลี่ยนขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยคุณมิน
ก็มีงานเข้ามาครับ จนแบบทำอะไรไม่ทันเลย คือช่วงแรกๆมีงานวันละงาน ทีละสองงานบ้าง
อ่า
แล้วก็มีเข้ามาสี่งาน คือแบบทำอะไรไม่ทันนะครับคือวิ่ง
เรียกว่าคิวแน่นเลยวิ่งงานเลยเออได้ยินคำว่าวิ่งงานก็คราวนี้แหละใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ คือทุกอย่างตั้งตัวไม่ทันนะครับ
อ่า
แบบเปลี่ยนไปไวมาก
โอ้โหนี่เพลงเดียวเลยแล้วเพลงนี้ตอนคุณแต่งนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงแต่งเพลงนี้
ก็ผมไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาโพสต์ว่า อยากเมาให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อยากจำอะไรที่เกี่ยวกับเธอแล้ว
อ่า อ่า
ผมก็เลยเอามาเขียนเป็นเพลงครับ
อ๋อเอาเรื่องราวตรงนี้มาเป็นท่อนฮุก
ครับผม
นะครับแล้วก็ชื่อเพลงว่ารักควายควาย
ครับ
โอ้โหเอาล่ะวันนี้มาทั้งทีไม่โชว์ไม่ได้แล้ว
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ทำไมอ่ะ
เห็นหน้าพี่หล่อไง ผมเลยตื่นเต้น
พูดจาดีมากเลยเออ
ปกติไม่ค่อยตื่นเต้นขนาดนี้
เหรอเดี๋ยวเออเราเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งท่านไหมสายสืบ
ได้จ้ะ
โอ้ย
เอาละยังไงวันนี้มินเฉาก๊วยมา
ครับ
ไปฟังเพลงรักควายควายกันเลยครับ
เคยเป็นคนดีแต่ตอนนี้ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าหัวใจฉันมันพังไปหมดแล้วเคยโดนสวมเขาจากนางมารร้ายตัวแม่เจ็บใจจริงๆเพื่อนเอ๋ยวันนี้กูอยากกินเหล้าอยากกินให้เมาเมาให้ลืมมันเป็นวันสุดท้ายก็อยากจะเมาให้ลืมเธอลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเอาแต่ลืมมันเลยไปไม่เอาอีกแล วกับความรักของตายก็ไม่ได้อยากเป็นควาย เพราะกูเจ็บแล้วกูจำ สันดานอย่างเธอคงไม่มีใครชอบเพราะเธอเที่ยวหลอกให้ใครเขาเจ็บช้ำสับรางเก่งจริงนะผู้หญิงใจดำสิ่งที่เธอทำมันเลวมากรู้ไหม เพื่อนเอ๋ยวันนี้กูอยากกินเหล้า อยากกินให้เมาเมาให้ลืมมันเป็นวันสุดท้าย เธออยากจะเมาก็เอาเลยให้ลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเธออย่าเอามาใส่ใจจบจากตรงนี้จบจากความรักของตายเธอจะไม่ได้เป็นควาย โอ้ก็อยากจะเมาให้ลืมเธอลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเอาแต่ลืมไปเลยไป ไม่เอาอีกแล้วกับความรักของตายก็ไม่ได้อยากเป็นควายเพราะกูเจ็บแล้วกูจำ No, no. ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.